สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุรัตน์ขุดโคกน้องนาครับ วันนี้มาอัปเดตหน้างานอีกเช่นเคยครับ กับวันที่ห้าครับผม กับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกน้องนา โอ้โห ลึกมากครับบ่อนี้แล้วก็กว้างมากครับ กับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับผม เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับกับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกน้องนา กับการ control ของอาจารย์ปอนครับผม นะ มาดูพื้นที่ครับ ของท่านครับ อันนี้พิกัดอยู่ที่บ้านติมครับตำบล อ่าตำบล ศรีภูมิครับ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมเนาะ กับหน้างานของเรา กับโครงการ อ่า โคกหนองนาโมเดลครับผมของพัฒนาชุมชนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับนี่เนาะ ก็เป็นอ่า โมเดลหนึ่งต่อหนึ่งครับผมนั่นเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับผมเนาะ แบบกลมๆครับผม บ่อใหญ่มากครับผมเราต้องทอยดินสองรอบครับขึ้นไปทอยแล้วก็ เนี่ย คือความยากของการทำงานตรงนี้คือต้องทอยดินครับผมแล้วก็ มวลดินอยู่ที่บ่อครับผมเนี่ย เจ้าคูโบต้ายูห้าก็ช่วยทอยดินของนู้นครับได้มากแล้วก็ต้องทอยแล้วครับช่วยกันครับผมเนาะ ช่วยกันทอยดิน ฝั่งนี้ลงบ่อแล้วก็คือเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับผมกับจานปอนครับ ทีมงานของเราครับผม วันนี้ก็ เมื่อวาตอนกลางวันตอนบ่ายนี่ก็ย้ายคันนึงครับย้ายทีม A ครับทีมหนึ่งครับผม เจ้าจานเจตครับ จาก อ่า บ้านโคกสะอาดครับไปที่บ้าน ก็ย้ายครับไปที่บ้านอ่านาราใหญ่ครับ ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัด บุรีรัมย์เหมือนกันครับผมในละแวกเดียวกันครับย้ายทำการย้ายเรียบร้อยครับผมเนาะ บ่อนั้นก็ พอดีพื้นที่ท่านขุดง่ายครับแล้วก็บ่อมัน มันขุดง่ายครับมันโยนดินได้ทุกมุมกันเลยก็ง่ายครับผมเนาะ ก็เลยเราทำงานง่ายขึ้น อ่าก็เลยได้เสร็จเร็วกว่าบ่อนี้ครับเนาะ แต่บ่อนี้ของเราคือมีที่ทิ้งดินที่เดียวครับคือนู่นครับทำมาที่โคกที่เดียวแล้วครับเลยต้องใช้ระยะเวลาในการทำงาน มากกว่าหนึ่งวันครับ นี่ไม่เป็นไรครับผมเนาะมียากมีง่ายเป็นเรื่องปกติของการทำงานครับ ยากมั่งง่ายมั่งนะครับเนาะเป็นเรื่องงานเรื่องงานหน้างานของเราทำงานแล้วก็ต้อง ไม่เราไม่มีปัญหาแล้วครับเรื่องนี้ ก็ยากง่ายก็เป็นเรื่องปกติครับเนาะ โชคดีไปถ้าง่ายว่าถือว่าโชคดีไปถ้ายากก็เป็นประสบการณ์ของเราในการทำงานแหละครับ นี่ให้ดูความลึกของอ่านี่ฮะความเนียนกริบครับของจานปอนครับผมเนาะ จานปอนนั้นเป็นคนสะอาดครับผมทำงานเนียบมากครับผมเนียบกริบเลย ดูมุมนี้มาผม ตรงนี้ยังไม่ได้แต่งคันครับผมก็จะให้เจ้าคูโบต้า ยู ห้าห้า แล้วก็เป็นคนแต่งฝั่งนี้ครับผม ปัญหาของมันก็จะเกิดที่ว่าคือการโยนดินครั้งที่หนึ่งขึ้นไปตรงนี้ครับ แล้วก็มีการโยนครั้งที่สองขึ้นไปอีกครับผมมันก็เลยทำให้การทำงานของเราล่าช้าครับผมเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับล่าช้าก็ ทำไงได้ครับเนาะทำตามหน้างานแหละครับ เราจะเป็นอุปสรรคของหน้างานเพราะว่าในพื้นที่บริบทของพื้นที่แต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันครับเนาะ บางที่ก็ทำง่ายบางที่ก็ทำยาก ถ้าเราจะเลือกเอาแต่ง่ายอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับเพราะว่า พื้นที่แต่ละพื้นที่มันแตกต่างกันครับเรื่องของการขุด แต่ตรงนี้ลึกไปที่หกเมตรแล้วครับยังไม่มีน้ำออกเลยครับผมเนาะ นี่ถือว่าเป็นบ่อที่ใหญ่แล้วก็ไม่มีน้ำออกครับน้ำไม่ออกเลยครับผม คือน้ำไม่มีซึมออกมาเลยเป็นดินเหนียวครับผม ของท่านผู้ใหญ่ บ้านติมครับ ผมว่าตรงนี้จะสวยงามมากครับถ้าจบออกมาแล้วก็ได้เคลียร์ริ่งพื้นที่ของท่านแล้วก็ดึงคลองไส้ไก่ครับ อันนี้เป็นการดึงคลองไส้ไก่ครับให้ดูคลองไส้ไก่ฝั่งนี้ครับกับที่กับที่นาของท่านฮะ คลองไส้ไก่ นี่ฮะ คลองไส้ไก่ก็เชื่อมบ่อ ตรงนี้ครับ เชื่อมจากตรงนี้ไปครับคลองไส้ไก่ นี่ฮะ คลองไส้ไก่ตรงนี้ครับไป แล้วก็ไปถึงนู่นครับวนรอบสระนู่นครับผม แล้วก็มีเข้าตรงนั้นอย่างนี้ตรงนี้ตรงกลางนี่เป็นนาครับผม นาน้อยครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับผมพรุ่งนี้น่าจะจบครับผม น่าจะเย็นๆก็จบครับเมื่อรือก็ได้ย้ายไปที่ นี่ก็จะย้ายไปที่ อำเภอ กระสังเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนตำบลครับเป็นตำบล ห้วยสำราญครับ เราจะได้ย้ายไปที่ห้วยสำราญครับผม บ้านตาเป้าครับ ตรงนี้ น่าจะจบแล้วก็ได้ย้ายช่วงเย็นกันครับบ้านตาเป้ากันครับ นี่ฮะ มวลดินก็เหลือไม่ไม่มากเท่าไหร่ครับเพราะว่าความลาดเอียง ผมก็ใช้ได้ครับเยอะเหมือนกันเนาะก็จะดึงวันนี้ ดินจะดึงมาลงนี้ดึงลงมานี้สุดท้ายก็ปั้นเดินขึ้นไปนี่ครับผม ยากครับผมเนาะตรงนี้ไม่ใช่ธรรมดาครับงานหินเหมือนกันครับผมเนี่ย เรายังไม่ได้ clearing ครับพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นการ clearing ช่วยกันนะครับน่าจะเป็นการปั้น พรุ่งนี้เจ้าคูโบต้ายูห้าก็จะได้เดินปั้นแต่นี่แหละครับผมเนาะ นี่ฮะดูบ่อที่เสร็จแล้วฝั่งนู้นครับผม อันนี้คือบ่อยังไม่เสร็จคลองไส้ไก่นี่ขุดไม่นานครับผมก็ประมาณอ่าผมใช้ระยะเวลาการทำคลองไส้ไก่ก็ไม่เกิน อ่า ครึ่งวันครับ แล้วก็บ่อวันนี้ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะ ช่วงเช้าก็จะได้งานก่อนหน่อยครับเพราะว่าได้ ลุยแต่เช้าก็ ช่วงเที่ยงก็น่าจะจบแล้วก็ปั้นแล้วก็ดึงคลองไส้ไก่ก็ น่าจะเรียบร้อยครับผมเนาะ แต่ถ้าไม่เรียบร้อยยังไงก็จะปล่อยเจ้าคูโบต้าอยู่ให้อยู่ช่วยทำอีกวันหนึ่งครับจะได้จบเนาะ ก็เลยมาดูผลงานของเราวันที่ห้าครับ ก็เลยพามาดู อ่าบ่อที่เสร็จแล้วก็ได้ครับบ่อที่เสร็จเมื่อวานครับ เป็นบ่อที่เสร็จแล้วครับ ทางนี้เคลียร์ริ่งเรียบร้อยครับผม มีสะอาดแล้วครับ นี่ฮะ บ่อนี้สวยงามครับ เนียนกริบครับผม สะอาดสะอ้านครับ มันจะดูลึกเพราะว่าคันดินเราสูงครับผมเพราะว่าตรงนี้มันเป็น เราที่ทิ้งดินน้อยครับผมเนาะ จำกัดที่ทิ้งดินก็เลยว่า มันจะมาแลดูว่า ความลึกมันลงไปมากครับดูดูตรงนี้ยืนจาก จากตรงนี้ก็ถึงก้นบ่อนี่คือลึกมากครับ อยู่ที่เกือบ ว่าเก้าเมตรครับตรงเนี้ย นี่ฮะมีน้ำออกใสแล้วครับผมเนาะสวยงามครับผม ได้ประโยชน์แน่นอนครับ นี่ครับมวลดินจะมาตรงนี้ทั้งหมดครับผมเนาะ แล้วก็ดึงดินตรงนี้ทั้งหมดมาเพื่อที่จะ เกลี่ย นี่มาดูมุมนี้ครับผม ดูภาพมุมนี้ครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานรถขุดโคกหนองนาด้วยครับเนาะทีมงานรถขุดโคกหนองนา ทีมงานน้องใหม่ครับผมเนาะแล้วก็เปี่ยมด้วยประสบการณ์เลย ฝีมือครับผมเนาะเราทำมาเกือบหกสิบแปลงแล้วครับ น่าจะเกือบหกสิบแปลงนี่แหละครับผมเนาะกับทีมงานของเรา คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ